กรุงเทพมีเจ๊ไฝแต่ของอร่อยโคราชไม่ต้องหากินไกลเพราะเรามีโซ้ยเจ็ก
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ครับร้านร้านโซ้ยเจ็กนะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้พี่หมีกรพามาชิมร้านโซ้ยเจ็กโภชนาร้านอาหารตามสั่งระดับพรีเมียมของชาวโคราชและร้านนี้คนท้องถิ่นรู้กันดีใครไม่โทรจองคืออดกินเจ้าของร้านคือเชฟอนุวัฒน์เทียมเกรียงไกรอาหารที่เสิร์ฟคือเชฟปรุงเองทุกจานรสชาติอร่อยแบบไม่ใช้ผงชูรสไปกว่านั้นคือร้านนี้ได้
ร้าน ร้าน ที่เด็ด
Michelin Guide ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้านนี้นะมีทั้งเมนูกับข้าวและอาหารจานเดี่ยวที่ราคาไม่แพงและด้วยความที่เชฟปรุงอาหารเองทุกจานแบบ one man show เลยทำให้อาหารอาจจะล่าช้าดังนั้นอาหารจะเสิร์ฟตามคิวแบบโต๊ะต่อโต๊ะและถ้าหากจองคิวไว้ก็จะรอไม่นานแบบนี้และนี่เลยเมนูเด็ดซดน้ำของทางร้านยำทะเลน้ำข้นที่งานกุ้งเขาใหญ่แล้วเด้งแบบนี้ชิ้นปลาใหญ่เต็มคำและกลิ่นไม่คาวเลยปลาหมึกจัดเต็มให้จุกๆแบบเต็มชามทะเลน้ำข้นแบบนี้คือใช่เลยมาด้วยเมนูหมูกรอบผัดพริกเกลือที่ผัดพริกแบบเข้าเนื้อหมูสุดๆและต่อมาคือเมนูปูก้อนผัดผงกะหรี่ที่จัดมาแบบเนื้อเน้นๆไม่ต้องมานั่งแทะกระดองปูจริงๆเซตนี้ทานได้
ต้ม ตาม จริง
สามถึงสี่ คนนะแต่ระดับพี่หมีกรและปริมาณขนาดนี้ไม่ใช่ปัญหาถ้าอาหารที่อร่อยสะอาดและสดพี่หมีกรจะทานได้มากทานเพลินทานเยอะแบบลืมอิ่มที่นี่เขาเด่นในเรื่องของการคัดวัตถุดิบมาปรุงอาหารที่ใส่ใจคุณภาพและใช้วัตถุดิบสดใหม่ทุกวันทำให้คุณภาพอาหารสูงและรสชาติต่างจากร้านอาหารตามสั่งทั่วไปและนี่พี่หมีกรใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีคือจัดการเรียบไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดรีวิวเพราะใจสั่งมาราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพิกัดร้านอยู่หลังโรงพยาบาลมหาราชซอยตลาดประปาพิมพ์ค้นหาว่าโซ้ยเจ็กโภชนาผ่าน Google Map ก็ได้หาง่ายมากๆที่ลำบากก็คือหาที่จอดรถยากมากแต่ร้านนี้อร่อยจริงพี่หมีกร confirm